อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปการสอนโปรแกรม Lightroom ซึ่งวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอหัวข้อ HSL and Saturation ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เข้าโปรแกรม Lightroom เลยค่ะ แล้วก็ทำการ Import รูป แล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนของส่วนของ Exposure กับ Contrast นะคะ เมื่อปรับเปลี่ยนตามใจชอบแล้วก็ กดเลือกแถบที่เขียนว่า HSL นะคะ แล้วก็กดที่ Adjust Hue ค่ะ แล้วก็กดที่ที่เราจะเปลี่ยนสีนะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนสีต้นไม้ค่ะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ จะทำให้สีเนี่ยเปลี่ยนแปลง แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราจะเปลี่ยนท้องฟ้า ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยค่ะ ใช้วิธีเดียวกัน นี่จะเริ่มแตกต่างแล้วนะคะ สามารถกดได้ทุกที่เลยนะคะ ที่จะเปลี่ยนสี ถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มความเข้มของสีเนี่ย ก็สามารถกดได้ตรง Saturation ค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถปรับความสว่างของสีได้ด้วยค่ะ กดตรง Luminance ค่ะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหมือนเดิมค่ะ ทำเพิ่มความสว่างให้กับสีนะคะ คราวนี้เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงค่ะ เห็นไหมคะ เพียงแค่ไม่กี่คลิกก็สามารถทำให้รูปเนี่ยสวยตามต้องการได้แล้วค่ะ เมื่อเราแต่งเสร็จแล้วเราก็จะ export รูปนะคะ ไปที่ไฟล์ export แล้วก็เลือก โฟลเดอร์ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ แล้วก็ทำการ export ได้เลยค่ะ เราจะมาดูรูปนะคะ ที่เราแต่งไปเมื่อกี้ แค่นี้ก็ได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะ นี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของ HSL and Saturation ซึ่งกลุ่มของดิฉัน มีสมาชิกประกอบด้วย นางสาวเจนิสามุมิ นางสาวนภัสนินสาคร นางสาวปิยธิดาสุวรรณกู และดิฉันนางสาวยัสมินเนียมสิริค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ